โอเคนะครับผมตรงนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับผมจำนวน150 บาทวันที่ 11 เมษายนนะครับผมตรงนี้ทำเงินฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับทำได้ทั้งมือถือ Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์นะครับรับเงินฟรีเข้า TrueMoney Wallet แบบโดยตรงเลยนะครับใครสนใจฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงิน TrueMoney Wallet กันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมจำนวน 150 บาทนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดจากการทำเงินฟรีบนมือถือนะครับ Android iOS หรือว่าบนคอมพิวเตอร์สามารถทำเงินได้เลยไม่มีค่าสมัครไม่มีการลงทุนรับเงินเข้า Wallet แบบโดยตรงได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับโอเคนะครับผมในส่วนของเว็บไซต์นะครับที่ผมใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมทำเงินจากเว็บนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Yimresearch นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์ในการหาเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับตัวนี้เนี่ยทำได้ทั้งมือถือ Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์ในส่วนของมือถือนะครับเราสามารถดาวน์โหลดแอปมาใช้ได้นะครับผมพิมพ์ชื่อตามด้านบนซ้ายมือตรงนี้ได้เลยนะครับทั้ง Android iOS ดาวน์โหลดได้เลยนะครับผมดาวน์โหลดฟรีสมัครฟรีนะครับลิงก์ดาวน์โหลดนะครับผมจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับเราสามารถกดสมัครกดดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับตรงคอมเมนต์นะครับขั้นตอนวิธีการสมัครไม่ยากนะครับดูตามคลิปด้านล่างได้จะแนบรายละเอียดไว้ให้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยในส่วนของการถอนเงินนะครับในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผมได้ลงรีวิวการถอนเงินไปนะครับตอนนี้ก็ได้รับเงินเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของการถอนเงินเนี่ยผมถอนไปที่150 บาทนะครับผมถอนเข้าที่ TrueMoney Wallet แบบโดยตรงนะครับไม่มีการหักค่าธรรมเนียมได้เงินจริงแน่นอนใครที่ยังทำเงินอยู่เนี่ยก็ยังทำได้ปกติเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดในส่วนของอีเมลนะครับเมื่อเราถอนเงินนะครับมันจะมีอีเมลแจ้งเตือนให้ดูนะว่าการถอนเงินเนี่ยได้ทำการถอนเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นในส่วนของอีเมลนะครับที่ผมได้รับนะครับเมื่อเราทำการถอนเงินเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะมีอีเมลแจ้งเตือนเข้ามานะครับว่าได้ทำการถอนเงินจำนวน150 บาทไปยังหมายเลข TrueMoney Wallet ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับได้เงินจริงแน่นอนเนาะในส่วนของ Yimresearch นะครับผมเป็นเว็บไซต์ทำฟรีทำเกี่ยวกับการทำแบบสำรวจหรือว่าตอบแบบสอบถามออนไลน์นะครับได้รับเงินฟรีแน่นอน 100% นะครับใครที่ทำอยู่เนี่ยก็ยังทำได้ปกติเหมือนเดิมส่วนใครที่ยังไม่เคยทำเลยก็ลองดาวน์โหลดไปทำดูไปสมัครทำดูนะครับไม่เชิญเพื่อนก็ถอนเงินได้นะครับในส่วนของเมนูมีอะไรบ้างนะครับมีหน้าแรกนะครับในส่วนของหน้าแรกเนี่ยเขาก็จะอธิบายนะครับเกี่ยวกับการใช้งานต่างๆนะครับรวมไปถึงการทำแบบสำรวจตรงนี้ด้วยนะครับเราก็สามารถเข้ามาดูกันได้เมนูที่2นะครับเกี่ยวกับเรานะครับก็คือเกี่ยวกับระบบการทำงานของ Yimresearch เราก็มาดูได้ว่าบริษัทของ Yimresearch เนี่ยเขาทำอะไรบ้างเขาก็จะอธิบายเกี่ยวกับบริษัทให้เราดูด้วยนะเราก็เข้ามาดูนะครับของรางวัลนะครับก็จะมี TrueMoney Wallet นะครับผมอยู่ที่90 บาทขั้นต่ำ150 บาทระดับกลาง300 บาทสูงสุดนะครับผมในการถอนเงินมีแค่3รายการให้เราเลือกถอนเนาะ TrueMoney Wallet นะครับ TrueMove H นะครับเป็นการซื้อบัตรเติมเงินมือถือนะครับ Line Shopee นะครับ Lazada AIS นะครับผมของรางวัลมีตามนี้เลยนะครับเราก็สามารถดูของรางวัลตามนี้ได้เลยนะครับผมสะสมคะแนนนะครับผมทำแบบสำรวจนะครับส่งไอเดียแบบสำรวจเร่งด่วนนะครับแล้วก็ชวนเพื่อนสมัครสมาชิกนะครับรายงานการวิจัยนะครับผมตรงนี้ก็มีกิจกรรมนะครับลุ้นรับ 1,000 คะแนนฟรีเราสามารถเข้าร่วมกิจกรรมตรงนี้ได้เลยครับต่อไปก็เป็นคำถามที่พบบ่อยนะครับที่สมาชิกเพื่อนๆคนอื่นๆนะครับที่เขาเจอปัญหาและเขาก็จะสอบถามเข้ามายังแอดมินหรือว่าเจ้าของเว็บเนี่ยว่าปัญหาที่เจอเนี่ยต้องแก้ไขอย่างไรนะครับเขาก็จะเป็นหัวข้อคำถามขึ้นมาประมาณนี้เลยนะครับติดต่อนะครับผมก็เมื่อเราเจอปัญหาเราอยากจะติดต่อแอดมินหรือว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเราสามารถติดต่อตามนี้ได้ซึ่งบริษัทของ Yimresearch นะครับอยู่ในประเทศไทยนะครับผมที่กรุงเทพนะฮะเขตคลองเตยเนาะตามนี้เลยถนนสุขุมวิทนะครับผมตามนี้นะครับต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของแบบสำรวจทั้งหมดนะครับแล้วก็จะมีแบบสำรวจเฉพาะกลุ่มนะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถทำได้เลยผ่านเว็บไซต์หรือว่าจะดูผ่านอีเมลก็ได้นะครับเพราะว่าในอีเมลเนี่ยเขาก็จะมีการแจ้งเตือนเมื่อมีแบบสำรวจเข้ามาด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีแบบสำรวจนะครับที่เราสามารถทำได้นะ80คะแนนนะครับใช้เวลาทำ20นาทีทำได้ทั้งคอมพิวเตอร์และก็มือถือนะครับ92คะแนน23นาทีทำได้ทั้งคอมพิวเตอร์และก็มือถือเหมือนกันนะครับตรงนี้เนี่ยมีระยะเวลาจำกัดนะในการทำนะครับถ้าเราทำไม่ทันในช่วงที่เขาให้เราทำเนี่ยมันก็จะหมดอายุนะครับผมเราสามารถเข้าไปตอบได้นะครับแบบสำรวจทั่วไปนะครับผมก็จะเป็นข้อมูลทั่วไปนะครับผมที่เราสามารถเข้ามาทำกันได้เนาะ5คะแนน5นาทีทำได้ทั้งคอมพิวเตอร์และก็มือถือนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นการโหวตนะครับผมหรือว่าการส่งไอเดียคำถามเนาะเราสามารถส่งไอเดียคำถามให้กับทาง Yimresearch ได้แล้วก็จะมีการโหวตนะครับผมนี่ครับเราสามารถเข้ามาโหวตในส่วนของต่างๆได้เพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเพิ่มเติมนะครับแบบสอบถามส่วนตัวนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการตอบข้อมูลส่วนตัวของเราเหมือนกับการกรอกข้อมูลโปรไฟล์เราสามารถเข้ามากรอกรายละเอียดตรงนี้เพิ่มเติมได้นะครับตรงนี้นะครับผมก็เป็นในส่วนของอีเมลนะครับที่ผมใช้ในการสมัครของ Yimresearch นะครับผมเปิดให้ดูเพราะว่าเวลาเราจะทำแบบสำรวจเนี่ยเขาก็จะมีอีเมลแจ้งเตือนเข้ามาแบบนี้นะครับว่ามีแบบสำรวจเข้ามาทำนะเราสามารถเข้าไปทำกันได้นะครับตรงนี้นะครับคะแนนที่เขาให้เราทำเนี่ยค่าตอบแทนนะครับอยู่ที่1คะแนนถึง150คะแนนเลยนะครับถือว่าได้รับค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเราทำผ่าน150คะแนนนะครับเราหาเพิ่มอีกแค่300เนี่ยเราถอนเงิน90บาทได้เลยนะครับขั้นต่ำนะครับอันนี้คือทำแบบสำรวจไม่เชิญเพื่อนก็ทำได้ถอนได้นะครับผมใครที่ไม่ค่อยถนัดก็ลองทำดูได้นะเพราะว่าผมแนะนำ Yimresearch ในการหารายได้เริ่มต้นก่อนเลยนะครับเพราะว่ามันทำง่ายนะครับถึงแม้ว่ามันเป็นแบบสำรวจนะครับทำง่ายมากการถอนเงินนะครับดูที่คะแนนของเรานะครับผมมี418คะแนนนะครับกดแลกคะแนนเลยในการแลกของรางวัลนะครับเราจะต้องทำการนะครับกรอกรหัสผ่านนะครับวันเดือนปีเกิดหมายเลขบัตรประชาชน13หลักถ้าเราถอนเงินครั้งแรกนะครับผมเขาจะให้เราถ่ายรูปบัตรประชาชนแนบไปด้วยนะครับถามว่าตรงนี้ปลอดภัยไหมปลอดภัย 100% นะครับซึ่งผมทำมาหลายปีแล้วนะครับไม่มีผลไม่มีปัญหาอะไรนะครับถ้าเรากลัวตรงนี้ผมแนะนำนะครับให้เราไปทำตัวอื่นจะดีกว่านะครับบางคนเขาก็ไม่ค่อยชอบในการกรอกข้อมูลบัตรประชาชนหรือว่าชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับเพราะว่ากลัวข้อมูลที่เขาเอาไปทำอย่างอื่นนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้ห้ามไม่ได้บังคับนะครับก็ลองเลือกทำดูตัดสินใจทำดูได้นะครับโอเคนะครับพอเราเข้ามาในส่วนของการแลกเงินนะครับตรงนี้ก็จะมีของรางวัลให้เราเลือกนะครับเราก็ทำการเลือก TrueMoney Wallet นะครับผมการถอนเงิน TrueMoney Wallet เริ่มต้นที่90 บาทนะครับ450 คะแนนนะครับ150 บาทนะครับ 450 คะแนน 300 บาท 1,500 คะแนน ตรงนี้เนี่ยเราทำเงินนะครับ 450 คะแนนเนี่ยอันนี้อยู่ที่ความสามารถของเพื่อนๆเองว่าจะใช้เวลากี่วันในการทำเพราะว่าในการทำแบบสำรวจเนี่ยคะแนนมันก็มีน้อยมีเยอะ อย่างเช่นที่ผมเปิดให้ดูนะครับผม1ถึง150 คะแนนเนี่ยถ้าเราทำผ่านสัก 3 อันก็ถอนเงินขั้นต่ำได้เลยภายใน 1 วัน หรือว่า 2 วัน 3 วัน 1 อาทิตย์นะครับอันนี้ก็อยู่ที่การทำของเพื่อนๆได้เลย การถอนเงินไม่ยากนะครับผมกรอกชื่อจริงนามสกุลจริง ตามบัญชี wallet ของเราเลย แล้วก็เบอร์โทรของ wallet นะครับที่เราใช้ในการรับเงินอยู่แล้วเนี่ยเราก็กรอกแล้วก็ติ๊กถูก แล้วก็กดยืนยันการถอนเงินได้เลย การถอนเงินเนี่ยก็ตามที่เขากำหนดเลยนะครับ ถ้าหากว่าเราถอนจันทร์ถึงศุกร์นะครับผมในช่วงที่จันทร์ถึงศุกร์สัปดาห์นี้ใช่ไหมครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 12 เป็นวันพุธนะครับถ้าเราถอนในช่วงวันพุธนะครับผมยอดเงินเนี่ยเขาจะจ่ายในสัปดาห์ถัดไปก็คือวันจันทร์หน้าในช่วงวันจันทร์หน้าไม่เกินวันศุกร์ของสัปดาห์ถัดไปเงินเข้าที่ TrueMoney Wallet เลย แบบโดยตรงไม่หักค่าธรรมเนียมด้วยนะครับสำหรับ Yimresearch เนี่ยก็มีอีกหนึ่งช่องทางที่เป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนตรงนี้นะครับเราสามารถเข้าร่วมการเชิญเพื่อนได้ ซึ่งการเชิญเพื่อนเนี่ยเราสามารถเชิญได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok เราสามารถนำเสนอด้วยวิธีของตัวเองได้เลยนะครับเทคนิคแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับเราสามารถไปสร้างวิธีการแนะนำเพื่อนได้ด้วยตัวของคุณเองว่าคุณเนี่ยจะทำหรือว่าไม่ทำในการแนะนำเพื่อนตรงนี้ผมก็ไม่ได้บังคับแค่ช่องทางการแนะนำเพื่อนเนี่ยเป็นช่องทางที่ได้รับคะแนนเยอะและก็เร็วที่สุดแล้วนะครับในการหารายได้ ถ้าคุณอยากถอนเงินวันละ 90 บาท หรือว่า 150 บาท 300 บาทต่อวันทุกวันเนี่ยคุณก็ต้องแนะนำเพื่อนด้วยนะหากคุณไม่แนะนำเลย 1 วันคุณไม่สามารถทำเงินได้ถึง 100 บาทแน่นอนนะครับก็ลองไปทำเงินดู Yimresearch นะครับก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับใครที่ยังทำอยู่ก็ยังทำได้ ส่วนใครที่ยังไม่เคยทำเลย แล้วอยากจะลองสมัครทำดูเนี่ยก็กดลิ้งค์สมัครได้เลยด้านล่างคลิปนี้ สมัครฟรีทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับฝากกดไลค์นะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ